เสียงใครนะใครฟะ พวกกลุ่มอันธพาลเมื่อกี้ ทำตัวป่าเถื่อนเช่นนี้คงเคยฆ่าคนมาไม่น้อย ท่านช่างเป็นคนตรงไปตรงมาดีจริงๆเพียงแต่ถึงข้าจะชื่นชมในความกล้าหาญของท่าน แต่ถ้าอยากให้ข้ารับใช้ด้วยความเต็มใจ ท่านยังต้องแสดงฝีมือให้มากกว่านี้ ฮ่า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 แม่หนูปากจัดใช่เล่น ดีว่ามาสิจะให้ข้าทำยังไงถึงจะเรียกว่าแสดงฝีมือให้เจ้าเชื่อแต่โดยดี ข้าก็เห็นว่าทั้งสามท่านที่อยู่เบื้องหลังท่านก็ดูภูมิฐานเหมือนท่านก็เลยชื่นชมมาก เพียงแต่ไม่รู้ว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน หัวหน้าขอโทษด้วยใครใช้ให้คุณหนูเยลบูมีใจให้ข้ากันเล่าถ้าพวกเราฆ่าเขาก่อนแล้วค่อยสู้กันใครชนะก็คือผู้นำคนต่อไปครอบครองคุณหนูเยลบูนั่นแหละสิ่งที่ข้าต้องการ หาเรื่องตายแล้ว นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ยทำไมพวกเขาถึงหันมาฆ่ากันเองซึ่งงั้น เรื่องนี้คงต้องไปถามคุณหนูเยลวูคนนั้นเอาเองแล้วละ ท่านนี่ฝีมือร้ายกาจจริงๆท่าทางคล่องแคล่วขนาดนี้คงฆ่าคนมาเยอะสินะ แค่อยากรู้ว่าตอนตกดึกนอนฝันท่านจะรู้สึกผิดบ้างไหม คนที่ยิ่งใหญ่จะไม่สนใจเรื่องเล็กน้อยข้าฆ่าคนมานักต่อนักแล้วชีวิตความเป็นตายของพวกกระจอกพวกนั้นมันเกี่ยวอะไรกับข้ากัน จู่ๆข้าก็รู้สึกปวดหัว เพื่อคุณหนูเยลโวข้าสามารถฆ่าใครก็ได้ฟางป้าเทียนไปตายซะข้าต้องหอกที่ยินดีทำทุกอย่างเพื่อคุณหนูเยลโวหัวหน้าอย่าโทษพวกเราเลย เพื่อข้าเนี่ยนะพวกแกก็แค่พวกน่าสมเพชที่ถูกความโลภกับความอยากครอบงำเท่านั้นแหละ นี่เลือดที่พวกแกก่อไว้เมื่อก่อน วันนี้จะต้องชดใช้ ดีถ้าแต่ละคนล้วนอยากให้ข้าตาย ถ้าเช่นนั้นก็ไปลงนรกด้วยกันเถอะ ฟังป้าเทียน แกมันช่างโหดเหี้ยมเหมือนเดิมจริงๆ เหมือนเมื่อ18 ปีก่อนเนรคุณฆ่าล้างตระกูลนายอำเภอชิงสุย แถมยังเผาเมืองชิงสุยทั้งเมืองแกไม่กลัวบาปกรรมตามสนองบ้างหรือไง เจ้าตกลงเจ้าเป็นใครกันแน่ บาปกรรมอะไรกันชิงสุยที่ไหนเจ้าเป็นใครกล้ามาพูดกับข้าแบบนี้ ข้ารู้สึกแปลกๆตั้งแต่ตอนที่นางปรากฏตัวแล้ว ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ฮ่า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 ข้าเป็นใครนั่นเหรอข้าคือชูเหยววูไงล่ะ ชูเหยว วู ฉูเหยววูฉูเหยวเจ้าแซ่ฉู เมืองชิงสุยตระกูลฉู เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดคนตระกูลฉูตายหมดแล้วในปีนั้น เจ้าจะมีชีวิตรอดมาได้อย่างไรแถมศพของเจ้าข้าเป็นคนโยนในป่าเองกับมือ ฮ่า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 ใช่ใช่ป่าช้านั่นแหละที่ถูกแร้งกับหมาป่าแทะกินแต่ตอนนั้นข้ายังไม่ตาย สติข้าชัดเจนจนน่ากลัวแม้แต่ร่างกายก็ไม่สามารถขยับได้เขี้ยวคมจิกเข้าไปในเนื้อฉีกกระชากเอ็นกับกระดูก ทุกคำที่กัดเหมือนโดนไฟเผาทุกความเจ็บปวดมันแทรกซึมเข้าไปถึงกระดูกของข้า เห็นแล้วใช่ไหมว่าข้าน่าเกลียดแค่ไหนเพื่อล้างแค้นข้ารอมา18 ปี แถมข้ายังกลายเป็นศพกึ่งคนกึ่งผีเช่นนี้ ข้าจะหั่นเจ้าเป็นพันๆชิ้นข้าจะบดกระดูกของเจ้าให้กลายเป็นผุยผง ให้ตายสิ คงเหลือเพียงวิธีนั้นแล้ว และแล้ววัยรุ่นแสกกลางคนนั้นก็ได้ใช้เวทมนต์แปลกประหลาด ไม่ดีแล้ว ไอ้คนชั่วคนนั้นคงคิดจะระเบิด3ศพนั้นฉวยโอกาสหนีไป จะปล่อยให้มันทำสำเร็จไม่ได้ หมาจนตรอกยังคิดจะพลิกฟ้าหรอ เมื่อกี้มันพลังอะไรแข็งแกร่งมาก ไอสารเลวหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เจ็บพวกมันกำลังแทะเนื้อข้า ไม่นะ แย่แล้ว เส้นเอ็นและกระดูกทั่วร่างของข้า ไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะ ขอร้องได้โปรด ไว้ชีวิตเจ้า เจ้ายังจำได้ไหม เมื่อครั้งที่พวกข้าผู้เคราะห์ร้ายที่ตายด้วยน้ำมือเจ้าร้องขอชีวิตจากเจ้าอย่างทุกข์ทรมานเช่นไร แล้วเจ้าได้ไว้ชีวิตพวกเขาหรือไม่ ไม่นะ ฮ่าฮ่าฮ่าสวรรค์มีตา สะใจสะใจจริงๆรสชาติของความสิ้นหวังนี้ แกควรจะได้รับมันคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่าตั้งนานแล้ว18 ปีแล้วพวกเราในที่สุด ก็ล้างแค้นได้แล้ว พวกท่านเห็นไหม พ่อแม่ น้องชาย ยอดเยี่ยมช่างเป็นละครที่สนุกสะใจจริงๆ ใครกัน ก็เป็นแค่คนที่ผ่านทางมาดูละครเท่านั้น สามคนนี้ปรากฏตัวอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ก่อนหน้านี้ข้ากลับไม่รู้สึกเลยแม้แต่น้อย โดยเฉพาะผู้ชายคนนี้ กลับมีความกดดันที่ชวนให้ผู้คนก้มกราบบูชาเสียด้วยซ้ำ เดี๋ยวนะ กลิ่นอายนี้ เป็นพลังต้องห้ามที่ซ่อนเร้นอย่างยิ่งบนร่างกายของฟางป้าเทียน หรือว่าเมื่อกี้ตอนที่ฟางป้าเทียนคิดจะหนี ท่านช่วยข้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าค่อนข้างฉลาดดีเลยนี่ ขอบคุณผู้มีพระคุณที่ยื่นมือมาช่วยเหลือ